สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าในปี 2022 ระหว่างตัว iPad mini 5 แล้วก็ iPad Gen 9 ที่ราคาตอนนี้ครับเกือบเกือบเท่ากันครับผมในการใช้งานว่ามันเป็นไงบ้างว่าในปี 2022 เฮ้ยมีตัวนี้ได้อยากเปลี่ยนเป็น Gen 9 ดีไหมผมจะพูดให้ฟังว่าเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ใช้ CPU คือ A13 Bionic ตัวนี้ A12 Bionic นะครับในการใช้งานในการเล่นเกมนะครับผมจะพูดให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะครับ ROV ที่ผมลองเล่นมาทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมว่า ในการเล่นเกมนะครับผมว่าทั้งสองนี้มันไม่ค่อยแตกต่างกันในการเล่นเกมเท่าไหร่ครับแต่การสัมผัสผมรู้สึกว่าตัว mini 5 สัมผัสได้ดีกว่าตัว Gen 9 นิดหน่อยเพราะว่าชั้นจอนะครับตัวของ iPad mini 5 ครับจะบางครับแล้วก็แนบมือหรือว่าการสัมผัสจะไหลลื่นกว่าตัว Gen 9 นะครับในการใช้งานนะ แล้วก็ในการใช้งานเล่นเกม PUBG หรือว่าเกม ROV แล้วก็เกมกับ Chip Impact เกม Free Fire Max หรือว่า Free Fire ต่างๆครับที่ผมเล่นมาไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือว่าการเล่นเกมต่างๆ ผมรู้สึกว่าโอเคมากครับทั้งสองรุ่นนี้คือไหลลื่นบางคนชอบจอใหญ่ๆ ยังไงก็ตัวนี้แน่นอนครับในการเล่นเกมแต่บางทีมันก็หนักครับผมเอาตรงๆมันหนัก อันนี้ผมพูดตามความรู้สึกจริงๆของผู้ใช้งานนะผมจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับคือมันหนักนะครับตัวนี้คือเบามากแต่ตัวนี้มันหนักนะครับผมอันนี้คือชอบมากเวลาเล่นเกมคือมินิกินขาด ถ้าใครเล่นเกมหนักๆผมแนะนำว่ามินิครับกินขาดแน่นอนไม่จะเป็นมินิ6ก็ได้ตัวใหม่ล่าสุดหรือมินิ5ถือว่าเล่นเกมต่างๆได้อย่างดีนะครับในการใช้งานผมตัดต่อในแอป Luma Fusion ทั้ง2รุ่นนี้นะครับในการใช้งานในการตัดต่อผมว่าทั้ง2รุ่นนี้ในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับในการตัดต่อในการ render 4K ผมว่าความเร็วในการตัดต่อหรือว่าในการ render ห่างกันประมาณ 20% แต่ความรู้สึกต่างๆก็ประมาณ5วิครับตัวนี้อาจจะ ช้ากว่าตัว Gen 9 ประมาณ 5-10 วิครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับในการใช้งานนะครับผมในการตัดต่อนี่ผมว่าทั้ง2รุ่นนี้ Gen 9 กับ mini 5 ไม่เท่าไหร่ครับตัดต่อคือดีมากของมันอยู่แล้วแต่การ render มันก็ไม่ได้กินขาดกันเท่าไหร่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นทั้ง2รุ่นครับก็คือ Wi-Fi ของ 4 GB ในการอ่านเขียนข้อมูลผมว่าทั้ง2รุ่นนี้ไม่ต่างกันนะครับในการดู Netflix ยังไงตัว Gen 9 ก็ต้องดีกว่า mini 5 แน่นอนครับแต่สีสัน mini 5 ดีกว่า Gen 9 นะครับเข้าใจไหมก็คือตัวนี้เต็มตาเต็มใจดีแต่สีสันหน้าจออาจจะไม่สู้ mini 5 เพราะว่า mini 5 นะครับรองรับหน้าจอแบบ HDR ด้วยนะเวลาเปิด YouTube ครับผมเปิดให้ดู นี่ ตัว Gen 9 นะครับจะไม่รองรับนะครับผมเป็นแบบ HDR นะครับเห็นไหมนี่แต่สีสันในการเปิดเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับเสียงนี่ผมว่าเสียงไม่แตกต่างกันนะครับผมไม่ขอพูดเรื่องเสียง เสียงนี่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็น HDR นะครับอันนี้ไม่รองรับ HDR นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้ ว่ามันสีสันเป็นไงบ้าง นี่ แสงจะเป็น auto นะครับผมตั้งไว้ให้เดี๋ยวผมขอปิดไฟเลย เห็นครับพอเปิด HDR แล้วทำให้แสงของมินิสีสันสวยงามสดใสเลยครับแต่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมครับหน้าจอของมินิบางทีกล้องผมจับไม่ได้นะครับเพราะว่าหน้าจอจริงๆของ iPad mini จะสวยกว่านะครับนิดหน่อยครับตัว Gen 9 ก็ถือไม่ได้ขี้เหร่นะครับในการใช้งานถือว่าสีสันหน้าจอก็สวยนะครับ นี่ครับ นะครับว่าสีสันจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมในการใช้งานนะครับผมก็ทั้ง2รุ่นก็ผมชอบนะครับผมพกพาง่ายดีครับ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับในการใช้งานผมว่ามันโอเคมาก ประหยัดดีครับในการใช้งาน นี่ แล้วก็มาพูดถึง Office 365 ครับทำงานทั้งคู่ไม่แตกต่างกันนะครับตัวเข้าโคมหรือว่าการเล่น YouTube ในการเล่นนะครับ Facebook IG Instagram ทุกอย่างก็ไหลลื่นดีครับแอปพลิเคชันต่างๆก็ไหลลื่นดีครับแต่บางแอปของ iPad ยังไม่เต็มจอนะครับเช่น Shopee ครับผมไม่เต็มจอนะ IG ก็ยังไม่เต็มจอนะครับของแอป iPad ในปีล่าสุดนะครับตัวนี้ใช้ iOS เวอร์ชันล่าสุดเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่นะครับตัว Gen 9 จะอึดกว่าตัว mini 5 นะครับผมในการใช้แบตเตอรี่ทั้งวันคือเต็มที่แน่นอนครับผมในการใช้งานนะครับแต่การ touch ผมชอบตัว mini 5 มากกว่าครับเพราะรู้สึกการ touch screen จะดีกว่านิดหน่อยครับแต่หน้าจอ 60 Hz เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ ตัดต่อถือว่าโอเคเล่นเกมถือว่าโอเคทั้ง2รุ่นนะครับผมแล้วก็ดู Netflix ต่างๆถือว่าโอเคครับในการใช้งานในปี 2022 ผมว่าเพื่อนๆมีงบประมาณ หมื่นนิดๆผมก็แนะนำว่าตัว Gen 9 ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับตัว Wi-Fi ตัว mini 5 ถ้าใครไม่อยากแบบว่าไม่อยากใช้ mini 6 มันแพงเกินไปราคาหมื่นนิดๆของตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับถึงแม้ว่า CPU เก่าแต่มันได้มาการพกพาที่ง่ายและหน้าจอสีสันสวยงามผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากของทั้ง2รุ่นนี้นะครับในการใช้งานนะแล้วก็ทั้งสองนี้นะครับก็มีความรู้สึกแตกต่างกันนิดหน่อยในการใช้งานเพื่อนๆ สนใจรุ่นไหนหรือว่าตัดสินใจไหนกูผมก็แนะนำว่าเฮ้ยทั้งสองรุ่นนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับผมว่าการใช้งานรุ่นนี้ก็พกพาง่ายรุ่นนี้ก็อาจจะเต็มตาเต็มใจดีครับในการใช้งานสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ